เกาหลีใต้ต่างพากันไม่พอใจอย่างรุนแรง หลังนักศึกษาถูกลวงไปทำร้ายจนเสียชีวิต ฝ่ายค้านเกาหลีใต้เรียกร้องยกระดับส่งทหารเข้าไปแทรกแซงเพื่อจัดการสแกมเมอร์เหล่านี้ให้สิ้นซาก กลายเป็นปัญหาในระดับประเทศ เมื่อนักศึกษาเกาหลีใต้ถูกสแกมเมอร์กัมพูชาลวงไปเรียกค่าไถ่และทรมานจนเสียชีวิต แต่เจ้าหน้าที่เขมรกลับไม่ทำอะไรอย่างจริงจังในเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ ส่งผลให้เกาหลีใต้ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ในการประชุมของคณะกรรมาธิการกิจการแห่งรัฐ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งจากฝ่ายค้านและรัฐบาล ได้ตั้งคำถามอย่างแข็งกร้าว ถึงความล้มเหลวของรัฐบาลเกาหลีใต้ ในการจัดการกับกรณีลักพาตัว และกักขังพลเมืองในกัมพูชา โดยหลายคนเรียกร้องให้รัฐบาลเดินหน้าด้วยแนวทางองค์รวม ที่ไม่จำกัดเฉพาะบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศเท่านั้น สสปาร์คชันแด จากพรรค ดี พี เค กล่าวอ้างข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศว่า จำนวนคดีลักพาตัวและกักขังในกัมพูชาเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด จาก สี่ รายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น สองร้อยยี่สิบ รายในปี สองพันยี่สิบสี่ และช่วง แปด เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า มีคดีถึง สามร้อยสามสิบ เคส ซึ่งเท่ากับการเพิ่มขึ้นเกินกว่า แปดสิบ เท่าในเวลาเพียง สาม ปี สภาวะนี้เขาเห็นว่าไม่ใช่เหตุการณ์ฉับพลัน แต่เป็นสิ่งที่ลุกลามขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว สสปาร์คบัมเกีย ร่วมพรรคเดียวกัน ย้ำว่ารัฐบาลต้องเข้าแทรกแซงในมิติที่กว้างกว่า ไม่ใช่เฉพาะงานทูต แต่รวมถึงตำรวจ และแม้แต่การปฏิบัติการทางทหาร เพราะกัมพูชาเป็นผู้รับผลประโยชน์สำคัญของโครงการความช่วยเหลือ เพื่อการพัฒนา โอ ดี เอ ของเกาหลีใต้ ด้านสสกังมินคุก พูดในทำนองใกล้เคียงกัน โดยกล่าวว่า ถึงจะมีรายงานมากถึง สามร้อยสามสิบ ราย ในช่วงมกราคมถึงสิงหาคม แต่ยังอาจมีผู้ตกเป็นเหยื่ออีกมาก ที่ยังไม่รายงาน และดูเหมือนรัฐบาลไม่ได้ทำอะไรอย่างจริงจัง เขายกกรณีในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งทหารเกาหลีเข้าช่วยพลเมืองที่ถูกลักพาตัวในโซมาเลีย และพูดว่าสถานการณ์ปัจจุบันหากจำเป็นควรพิจารณาปฏิบัติการทางทหาร รวมกับกองกำลังกัมพูชา หรือถ้าพวกเขาปฏิเสธ อาจต้องไตร่ตรองลดหรือทบทวนเงินช่วยเหลือ โอ ดี เอ ของเรา ในฝั่งรัฐบาล ยุนชังยอน หัวหน้าสำนักงานประสานนโยบาย ยอมรับว่า เป็นความจริงที่สำนักงานของเราไม่ได้แสดงบทบาทสำคัญในการจัดการคดีลักพาตัวและกักขัง แม้รัฐบาลจะตระหนักถึงสถานการณ์ แต่ยังไม่เข้าใจความร้ายแรงอย่างลึกซึ้ง เขาประกาศว่ารัฐบาลกำลังดำเนินการอย่างจริงจัง และจะพิจารณาทุกมาตรการที่มีความเป็นไปได้ แม้ในเรื่องการส่งทหารเข้าแทรกแซงหากจำเป็น ในฝั่งสื่อเกาหลี โคเรียโพสต์ รายงานว่าเหตุการณ์ลักพาตัวในกัมพูชาในช่วงหลังๆ เกี่ยวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และการหลอกลวงออนไลน์ที่ผิดกฎหมาย โดยเป้าหมายมักจะเป็นแรงงานหรือต่างชาติ และเกาหลีใต้ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลัก กระทรวงการต่างประเทศและตำรวจเกาหลีใต้กำลังประสานกับหน่วยงานกัมพูชา เพื่อช่วยเหลือเหยื่อ และป้องกันการเกิดเหตุซ้ำ แต่วงในรัฐสภาย้ำว่า แนวทางที่ลงไปถึงจุดเกิดเหตุมีความสำคัญเร่งด่วน ในเบื้องหลังมีข้อมูลว่า ปีนี้รัฐบาลเกาหลีใต้ได้จัดสรรงบ โอ ดี เอ ให้กับกัมพูชาเป็นมูลค่ามากกว่า สี่แสนล้านวอน เพื่อสนับสนุนโครงการพัฒนาในหลายด้าน เช่น โครงสร้างพื้นฐาน การเกษตร สาธารณสุข และการศึกษา การที่เกาหลีใต้ให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจกับกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ทำให้บางสสมองว่ามีแรงกดดันทางการทูตที่ควรใช้ให้เป็นประโยชน์ ถ้ารัฐบาลกัมพูชาไม่ให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือพลเมืองเกาหลีใต้ รัฐบาลเกาหลีใต้อาจใช้มาตรการกับเงินช่วยเหลือ โอ ดี เอ เป็นเงื่อนไข นอกจากนี้ ประธานาธิบดีอีแจมิออง ได้ออกแถลงการเร่งด่วน ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้ทรัพยากรทุกอย่าง เพื่อช่วยเหลือพลเมืองที่ถูกลักพาตัว และเร่งดำเนินการส่งตัวผู้ตกเป็นเหยื่อกลับประเทศโดยเร็วที่สุด สถานการณ์ที่ทวีความรุนแรงนี้ สร้างแรงกดดันให้รัฐบาลเกาหลีใต้ ต้องตอบสนองด้วยนโยบายที่ครอบคลุม ขนานไปกับการทูต การบังคับใช้กฎหมาย ความร่วมมือกับกัมพูชา และแม้แต่การพิจารณามาตรการที่แรงขึ้นทั้งหมด เพื่อปลุกความมั่นใจให้พลเมืองเกาหลีใต้ว่า รัฐบาลให้ความสำคัญและพร้อมปกป้องพวกเขา ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ